ทำอะไรลูก
ขับรถอ่ะ
วันนี้เรียนขับรถใช่ไหมลูก
เข้าเกียร์เข้าเกียร์เข้าเกียร์ก่อนเข้าเกียร์ก่อน อืม ครับอืม เข้าเกียร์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 อืออือเข้าเกียร์ อือ
อืมอ่า
อืมเข้าเกียร์
อ่า
อาจารย์จ้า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 
โอ้โห
จ้าจ้าจ้า
อาจารย์จ้าโอ
เออบึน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 
้ ครับ
บึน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 
อ่ะยิ้มให้กล้องหน่อยเลยลูกนี่
บึนบึน บึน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 ้
โอ ย เฮ้ยลูก ครับ
เข้าเกียร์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 
โอ้ ครับครับครับ
เออเข้าเกียร์เข้าเกียร์
เก่งอะลูก อืม ตา โอ
เออขับต่อขับต่อขั้บต่อ
อ่าไหนคุณพ่อคุณลูกหันมายิ้มหน่อยเร็ว อ๋อเขาเกียร์อีกแล้วเหรอครับลูกโอ
เออเข้าเกียร์เออ้ ตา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 เออตาตาตา ไปโอเคละ